บนเทือกเขา himalaya ที่สูงเกินกว่าเมฆปกคลุม มีตำนานเล่าขานถึงป้อมลอยฟ้า หรือที่ชาวเชอร์ปาเรียกว่าซัมดรุง ป้อมปราการโบราณที่ไม่มีใครสามารถหาพบได้ตามปกติ มันจะปรากฏเพียงในคืนที่หมอกหนาและลมสงบ ผู้ที่เห็นบอกว่ามันส่องแสงสีทองอ่อนๆ อยู่กลางท้องฟ้า ราวกับเมืองโบราณแขวนอยู่เหนือยอดเขา ปีคศ 1998 ทีมนักปีนเขาชาวเนปาลและนักวิทยาศาสตร์จากยุโรป อ้างว่าได้พบเงาโครงสร้างบนยอดเขาลำจุง พวกเขาถ่ายภาพไว้ได้บางส่วน เป็นรูปกำแพงหินและหอคอยที่ลอยเหนือพื้นดินหลายร้อยเมตร ก่อนที่หมอกจะกลืนทุกอย่างหายไปในไม่กี่นาที ภายหลังเมื่อนำภาพไปวิเคราะห์ กลับพบว่าเงาเหล่านั้นมีระนาบคงที่ และทิศแสงที่ไม่สอดคล้องกับท้องฟ้าในเวลานั้น นักโบราณคดีบางรายเชื่อว่าอาจเป็นภาพสะท้อนของเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้ธารน้ำแข็ง หรือเป็นภาพลวงตาจากสนามแม่เหล็กบนยอดเขา แต่สำหรับชาวพื้นเมืองแล้ว พวกเขาเชื่อว่า นั่นคือนครของวิญญาณผู้เฝ้าข้ามเวลา สถานที่ที่คนตายและคนเป็นสามารถมองเห็นกันได้เพียงชั่วครู่ ก่อนที่ป้อมนั้นจะลอยหายกลับเข้าสู่ม่านหมอกแห่งสวรรค์อีกครั้ง